สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่อง Motorcycle Review อีกครั้งก็แล้วกันครับซึ่งวันนี้ฮะทางช่องมา ในบูธของ Yamaha ซึ่งนะครับทางค่าย Yamaha รถที่เห็นตรงนี้ฮะก็คือเป็นรถไฟฟ้าเช่นเดียวกันครับตอนนี้ก็คือเป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ได้ใช้น้ำมันใดๆทั้งสิ้นนะฮะเป็นรถ Yamaha E ศูนย์ หนึ่ง เป็นรถไฟฟ้าโดยตรงเลยครับที่เราเห็นนะตรงนี้นะฮะมาดูรูปทรงครับรูปลักษณ์รูปลักษณะนะครับก็เป็นรถสไตล์ถ้ามองแล้วก็คือเหมือนเป็นรถ automatic นะครับนะฮะเหมือนเป็นรถ automatic ทั่วไปนะแต่ว่า มันจะมีจุดแตกต่างก็คือไม่ใช้น้ำมันนั่นเองนะฮะก็คือมาดูจุดรวมๆนะฮะถ้าเป็นระบบ ตัวรูปทรงฮะรูปทรงก็จะเป็นประมาณนี้ฮะรูปทรงฮะ เป็นคล้ายๆรถออโต้นะครับการท่านั่งการขับขี่ต่างๆก็จะประมาณ นี้ฮะ มาดูที่เบรกครับเบรกด้านหน้านั้นเป็นดิสเบรกนะครับเป็นดิสเบรกนะครับนี่เลย ดิสเบรกหน้าด้านหลังนะครับโอ้หลังก็เป็นระบบดิสเบรกเช่นเดียวกันฮะนี่เลยครับ E ศูนย์ หนึ่ง เป็นรถไฟฟ้าของทาง Yamaha นะครับแต่รูรวมๆนะครับรถไฟฟ้าดียังไงก็คือหนึ่งไม่เปลืองน้ำมันอย่างแน่นอนแล้วก็เสียงเงียบไม่มีมลพิษอย่างแน่นอนครับในส่วนนี้นี่คือรูปทรงด้านท้ายนะครับตัวไฟท้าย นี่เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับแล้วก็อันนี้คือเป็นที่จับของคนซ้อนนะฮะเหมือนที่จับข้างหลังนะครับโอเคครับโอ้นะฮะ ด้านหน้าฮะมาดูไฟหน้ายังครับไฟหน้าไฟหน้า นะฮะไฟหน้านี่เลยนะครับ เป็นโคมคู่ฮะอยู่ด้านหน้านะฮะโคมคู่เลยนะครับโอเคแล้วตรงนี้มันคืออะไรอันนี้ผมผมคาดการณ์นะฮะผมว่านะฮะเป็นที่เสียบชาร์จแบตนะครับ เนื่องจากว่าที่ชาร์จแบตมาดูตัวชาร์จก็คือจะเป็นตัวนี้ฮะอันนี้คือน่าจะเป็นตัวตัวที่เป็นการแปลงจากไฟบ้านนะครับก็คือมีตัวนี้แปลงหรือเปล่าอันนี้ผมอาจจะไม่ได้รับข้อมูลจากตรงนั้นนะฮะแต่แต่คิดว่าอย่างนั้นนะฮะก็คือเพราะว่าจะมีที่เสียบน่าจะเสียบจากไฟบ้านแล้วมาผ่านตู้นี้นะฮะแล้วก็เอาจากตรงนี้ฮะมาเสียบที่ด้านหน้านะครับนี่เลย โอเคครับไฟเลี้ยวอันนี้ไฟรีนะครับตัวนี้เป็นชิวหน้านะครับชิวหน้าก็
อ๋อนี่น่าจะเป็นไฟเรไลท์
ไฟรีไลท์นะอ่าโอเค ระบบเบรกอย่างที่แจ้งไปครับดิสเบรกหน้าหลังเลยนะครับนี่นะครับการควบคุมก็อยู่ที่ สวิตช์ต่างๆหน้าจอเรือนไมล์ให้ดูคร่าวๆนิดๆครับนี่เลยหน้าจอเรือนไมล์ หน้าจอเรือนไมล์จะเป็นเรือนไมล์แบบ ดิจิตอลนะครับเป็นดิจิตอลนะฮะนี่เลยเป็นดิจิตอลนะครับนี่ถ้าเราเปิดไฟขึ้นมาเพื่อเป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอลนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่ามีอะไรบ้างตรงนี้ก็เป็นความเร็วนะฮะ กี่กิโลกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณนี้อันที่ตัวนี้แบตเตอรี่นะฮะตัวแบตเตอรี่นะครับโหมดต่างๆนะฮะแล้วก็นาฬิกานะครับก็จะเห็นนะครับตรงนี้โชว์ที่ตรงหน้าจอเรือนไมล์ตัวหน้าจอเรือนไมล์เป็นดิจิตอลนะครับเป็นดิจิตอลเลย ลักษณะนี่เลยครับที่ว่าชาร์จแบตฮะที่เสียบชาร์จแบตก็คืออยู่ด้านหน้านี่เลยครับอยู่ด้านหน้าตรงนี้ฮะเสียบตรงนี้เลย
พอตอนเสียบชาร์จจะมีไฟแสดงสถานขึ้นมา
นี่เลยครับ โอเคเราไปดูที่นั่นเลยฮะด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าก็อย่างที่แจ้งไปนะครับก็คือตัวนี้ก็คือไฟ
ใต้เบาะ
ที่ อ่าเป็นควบคุมด้วยกุญแจรีโมทต่างๆครับอ่านี่ฮะ แล้วก็เราเปิดใต้เบาะนะครับเปิดใต้เบาะขึ้นมาก็จะเห็นนี่กล่องเก็บของใต้เบาะนะครับ
ใต้เบาะ
ก็จะเห็นเลย
อันนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์สำหรับชาร์จเบื้องต้นที่บ้าน
อ่าตัวนี้เป็นอุปกรณ์ ที่น่าจะเป็นเกี่ยวกับการชาร์จของคันนี้นะฮะซึ่งแต่ว่าตัวนี้ที่เขาตั้งก็คือเป็นการตั้งในสถานีของอันนั้นหรือเปล่านะอันนี้โทษทีครับนะฮะก็คือ แต่ว่าตัวนี้ก็คือถ้าจะพูดจริงๆก็คือตัวนี้เป็นอันนี้คือมันเป็นการติดตั้งมามาในรถใช่ไหมฮะ
ในรถเลยครับแล้วก็เราก็สามารถเอาไปชาร์จที่บ้านได้
อ๋อ
ที่บ้านได้เลย
อ๋อก็คือตัวนี้คือเป็นตัวชาร์จในบ้านนะครับก็คือไม่ต้องแต่ว่าตัวนี้คือเป็นการติดตั้งในสถานีต่างๆนะฮะอ่าแต่ว่าตัวที่ติดอ่าที่ติดกับรถจริงๆก็คือตัวนี้อ่าถอดปุ๊บมาเสียบด้านหน้าแล้วตัวนี้ก็ไปเสียบเข้าที่ปลั๊กไฟบ้านอ๋อ
ตัวชาร์จในบ้าน ใช่ครับตามปั๊มตามอะไร
แล้วแบตเตอรี่มันอยู่ตรงไหน
นะครับ แบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นะฮะคิดว่าอ่าตรงนี้นะครับ
เออตัวเล็กตัวนึง
อ่าตัวนี้เลยนะครับอันนี้คือทั้งหมดก็คืออย่างที่บอกไปก็คือตัวที่หน้าจอเรือนไมล์นะฮะถ้าจริงๆแล้วควรควรปีอ่าควรชาร์จประมาณสักเหลือกี่ขีดครับควรชาร์จ ถ้าจะ
สองวันน่ะเพราะว่ามันสามารถขี่ได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบโล
อ๋อคือคือ
ต่อหนึ่งชาร์จ
คือชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรนะครับอ่าถ้าถ้าจริงๆถ้าเราวิ่งประมาณเหลือไฟสักขีดสองขีดก็ควรอ่า ควรเพิ่มและควรเพิ่มไฟแล้วก็เหมือนน้ำมันเหมือนกันครับถ้ามีการแจ้งเตือนก็ต้องมีการเติมน้ำมันนะอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับถ้ามันขีดลงไปก็น่าจะมีการเพิ่มเติมนะครับนี่ฮะเป็นรูตัวของจริงๆเสียดายฮะตอนนี้คือเป็นช่วงพักนะฮะก็เลยไม่ได้เทสไม่ได้ขับขี่ให้ลองให้ดูนะครับนะฮะก็แต่เบื้องต้นให้ดูแบบคร่าวๆนะครับนี่เลยนะครับเป็น โอ้สังเกตฮะที่ตัวขับสายพานนะฮะเป็นสายพานนะครับนี่เลยนะเป็นสายพานที่มาขับตัวล้อหลังซึ่งตัวมอเตอร์จะอยู่ด้านหน้านะฮะตรงนี้นะมอเตอร์จะอยู่โซนนี้นะครับแล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าทำงานขับด้วยสายพานมาขับที่ล้อหลังตรงนี้เลยนะครับนี่คือตัว Yamaha E ศูนย์ หนึ่ง นะครับนี่เลยนะฮะ
zero one
E ศูนย์ หนึ่ง อ๋อนะครับเอาเป็นภาษาอังกฤษแบบครบๆเลยคือ E ศูนย์ หนึ่ง นะครับนะ E ศูนย์ หนึ่ง อันนี้ผมพูดแบบไทยๆเลยนะ
เราพูด
ไทย
E ศูนย์หนึ่ง
ไทยๆคือ E ศูนย์ หนึ่ง แต่ถ้าเป็นศัพท์ทางการคือ อ่า E ศูนย์ หนึ่ง นะ Yamaha ก็มีการวางแผนที่จะมาจำหน่ายในประเทศไทยของเราครับยังไงครับใครที่ติดตามช่อง Motorcycle Review อย่าลืมครับนะก็สามารถดูได้ครับว่าจะมีวางจำหน่ายกันช่วงไหนนะครับโอเคครับวันนี้เราก็นำพาทุกท่านมาชมมาดูในรถ Yamaha E ศูนย์ หนึ่ง ถือว่าเป็นรถไฟฟ้าในอนาคตนะครับรถไฟฟ้าจะมีมาจำหน่ายในเมืองไทยของเราแล้วนะครับก็เป็นการ ประหยัดเรื่องน้ำมันแล้วก็อีกอีกตัวหนึ่งก็คือไม่มีมลพิษที่ออกออกมาในโลกของเรานะก็ทำให้โลกสะอาดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนี่คือข้อดีของตัวไฟฟ้านะครับโอเคครับ นี่คือรถในอนาคตที่อาจจะ ก็คือจะนำไปวางขายแน่นอนวางจำหน่ายแน่นอนนะครับในอนาคตนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ ยังไม่เห็นในท้องตลาดนะครับเพราะว่ายังไม่ได้วางขายนะแต่ว่าในอนาคตอย่างที่แจ้งไปครับคิดว่านะครับน่าจะมีวางจำหน่ายนะครับเพราะว่า หนึ่งนะฮะก็คือ ภาวะมลมลพิษโลกร้อนต่างๆนะครับแล้วก็หนึ่งนะฮะ ประหยัดน้ำมันแล้วก็ไม่เป็นภัยต่ออากาศก็คือมลพิษ ใสสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือรถไฟฟ้าในค่ายยามาฮ่าโอเคครับในส่วนของทาง Motorcycle Review วันนี้นะครับต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมนะครับซึ่งเราอยู่ที่งาน MotoGP นะครับอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับวันที่สองตุลาหกห้านะครับนะวันนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับอันนี้คือเป็นรถ ยามาฮ่าที่เป็นไฟฟ้านะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Yamaha E ศูนย์ หนึ่ง โอเคครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งก็แล้วกันครับยังไงแล้วเป็นกำลังใจง่ายๆเพียงท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยก็แล้วกันครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนหากเราลงคลิปใหม่ๆไปจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับ ยังไงแล้ววันนี้ฮะ Motorcycle Review ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ